ลุกเวหน้าประตูนะเวหน้าประตูห้า สี่สามสองหนึ่งเวหน้าประตูเวหน้าประตู โอ้เดบอลไปโอ้เดบอลโอ้เดบอลไปสวยสวยระวัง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 มันเคาน์เตอร์ไว้มันเคาน์เตอร์ไว้รับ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 สวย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 โอ้โหโหโหก่อนโหก่อน โหรอโหรอรอรอเช็คเปอร์เซ็นต์ประตูให้ด้วยแทงวางวงใบไปแทงวางวงใบไป
ผมเห็นแค่บีมว่ะยังไม่เห็นอย่างอื่นเลยยังไม่เห็นอย่างอื่น
โอเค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  โอไปโอไป
เจอแค่บีมแต่
เฮ้ยอย่าลืมเช็คเปอร์เซ็นต์ประตูอย่าลืมเช็คเปอร์เซ็นต์
มีลองโปหัวฉีดอ่ะเตอร์เทนา
โลคัสคือสองลูกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมเฟกเองผมเฟกเองตะกี้เนี้ยจันบอกมันเสียโลคัสสอง
ประตูเจ็ดสิบแล้วนะครับ
โอเครอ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 
เจไต่ริมกำแพงอะเยอะมาก
รอรอลุกนอตอีทไปนะลุกนอตอีทไปนะลุกนอตอีทไปนะ
แข่งเยอะแข่งเยอะมัน
โลคัสอีกสอง
ลุกนอตอีทรอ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 เคาน์เตอร์นอตอีทสี่สามสองเคาน์เตอร์นอตอีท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 น้ำประตูน้ำประตูน้ำประตูโอ้เดวอยโอ้เดวอยไปโอ้เดวอยสว่างระวังระวังรับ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 เคาน์เตอร์ รอรอรอ
ไปแล้วเจ๊ปังมันจีไปแล้วเจ๊ปัง
สวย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 
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
รอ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  โฮเราไปก่อนโฮเราไปก่อน โฮเราไปก่อนโฮเราไปก่อน
มันพูไปแล้วปัง
รอรอ รับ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 ใช่ป่ะสวยจัดสวยจัดรอรอรอโอ้โหโอ้โหรอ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 รับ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 รอรอรอรับรับรับรอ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอใจเย็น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 คีประตูคีประตูไอ้เกตดอดีห้าสี่สามสองหนึ่งเกตดอดีดอดีดอดีพี่แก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 สวยสวยสวยรับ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 
มันสวยมันสวยรับเลย
ฟูเดมอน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  sorry sorry sorry
อย่าอย่าอย่า
เข้ามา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  เข้ามารับรับผมหน่อยดิ
เข้าเข้าไปเข้าไปกดคีตรงกลางคีตรงกลางคีตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางมารอรอรอใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นระวังระวัง ระวังระวังมันมาหลบแล้วมันหลบแล้วตอนนี้
ไม่ตายไม่ตายมันมันมันเล็งฉีดมันมันเล็งมันเล็งมันเล็งเคาน์เตอร์บอมเล็งเคาน์เตอร์บอม
รอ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  โฟกัสนอตอีทหน้าประตูแชลโลนะแชลโลหน้าประตูห้า รอสี่สามสองแชลโลหน้าประตูอีทอีทนอตอีทหน้าประตูนอตอีทหน้าประตูโอ้เดบอลไปโอ้เดบอลไปสวยสวยระวังระวังมาเต็มเคาน์เตอร์ไว้มาเคาน์เตอร์ไว้มาเคาน์เตอร์ไว้ระวังระวังโอเครอรอรอใจเย็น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  กี่ประตูประตูกี่เปอร์เซ็นต์ โหล
น่าจะใกล้แล้วอะไอ้เหี้ยดูไม่ไม่เห็นอะไม่เห็น
กี่เปอร์เซ็นต์อะใครดูได้ปะ
ดูดูแทนหน่อยครับผมตายผมตายดูแทน
ยี่สิบเจ็ด
ผมดูไม่ขึ้น
โอเครอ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 
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดอะไอ้กูมองไม่ได้นะไอ้ใครใครดูได้ดูให้หน่อยผมไม่เห็นเปอร์เซ็นต์มันบั๊กอะ เช็คเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยนะ
รอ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 เตรียม
มากลางโลคัสสองลูกมากลางโลคัสสองลูก
โอเคโอเคผม fake ไปผม fake ไปแล้วผม fake รอรอใจเย็น
สิบห้า
ห้าวินะห้าวินะห้าวินะรอรอรอเท่าไหร่เท่าไหร่
สิบสาม
แชลโลอีทอีทแชลโลห้าสี่สามสองอีแชลโลอีแชลโลข้ามประตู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 สวยสวยคัมแบ็กสวิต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 คลิกประตูสวิตคลิกประตูสวิตมาคลิกประตูสวิตมาคลิกประตูสวิตเตรียมรับที่บอมเตรียมรับที่บอมแทงหัวไว้แทงหัวเตรียมรับที่บอมสวิตมาสวิตคลิกประตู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 สวิตคลิกเดอะดอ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 สวิต คลิกเดอะดอสวิตคัมแบ็ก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 รอ
อ่ะมันพูมันพูตา
รอรอรอใจเย็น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 
เฮ้ยพาหลุดแล้วเนี่ยเก้ากิกะไบต์เฮ้ย
รอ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 ใจเย็นใจเย็น
อ่ะมันพูออกไปแล้วพูออกมันจะทุบอีกมันมันจะทุบอีกประตูมั้ง
มาเวทมาเวท
มาน็อตเวทมันมันอยู่น็อตเวท
มาเวทมาเวทมาเวทแองดูน็อตอีเวนต์นะคลิกคลิกตูคลิกตูโฮโฮสเปซไว้สเปซต่อเวท
อ่ามันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้มันมาแล้วมันเดินมันเดินฝั่งนี้
เออโอเคโอเค ฉันว่างมาเสียแล้วครับ ระวังระวัง
สวยเสียแล้วครับเสีย
สวยสวยสวย
เดมอนกดเดมอนเยอะด้วย
กดเดมอนไปแล้วกดเดมอนไปแล้ว
ใจเย็น
โดคีตายโดคีตายโดคีตาย
โอเคโอเครอใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันน่าจะมีคอลองมันจะมีคอลองใจเย็นใจเย็น
เจแปงเจแปงขอทีนึงเจแปง
แทงแทงโฮหน้าประตูไว้นะดีเพสฟอลโล่ผมมาดีเพสฟอลโล่ผมมาคลิกประตูซาเวสดีเพสฟอลโล่ซาเวสมาดีเพสฟอลโล่ซาเวสมาดีเพสฟอลโล่ซาเวสมาดีเพสฟอลโล่ซาเวสไอ้เหี้ยผมอยู่ซาเวสคลิกประตูมาดิ ไอ้เหี้ยผมมีแค่สี่คนเหรอวะแทงโฮไว้ดิ
ลูกคอลเลอร์หน่อย
ลูกน็อตโอเวอร์เดอะวอลนะน็อตโอเวอร์เดอะวอลห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตเวโอเวอร์เดอะวอลน็อตเวโอเวอร์เดอะวอลน็อตเวโอเวอร์เดอะวอลสวยสวยสวยคัมแบ็กเซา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 
สวยไม่สวยไม่สวยไม่สวย
เอามาคัมแบ็กเซามา
ตามมาไม่มีเกตไม่มีเกต
โอเคสวย
เจแปงระวังเจแปง
ไอตัวพอโดกีไม่อยู่
มันพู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 ไปตรงนี้ตรงนี้ปิงเลยใครใครโดนอ่ะมาเจอเหรอ
แปลก
ที่พี่ผมเหลือน้อยเหรอวะ
ผม
โอ้ยโอ้ยตามตามคอลเลอร์หน่อยพีเอสโล
รอรอ
คอลเลอร์โย่ลุกกิ้งคอลเลอร์ดูคอลเลอร์กันหน่อย ดี พี เอส เนี่ย ดี พี เอส แค่ดู
ตายตาย
ยากแค่
รอรอใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น็อตอีทขอขอแทงดูน็อตอีทคนหนึ่งคนหนึ่ง
ดูอยู่ดูอยู่ออปินออปินเฝ้าอยู่ประตูขวา
ระวังระวังระวัง
ตารีบเล่นได้ได้ก่อนโดนกีมาไม่ทรงไม่ค่อยดีแล้ว
ลิเกมาได้ป่ะผมว่าเราไหวอยู่ลิเกมาช่วยเติมหน่อย
มันจะยังยังสามสามนี่เลยประตูกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
น็อตเวสแชโลนะน็อตเวสแชโลห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตเวสแชโลนะประตูแชโลนะประตูแชโลนะประตูพัตเตอร์วางพัตเตอร์วางมันระวังระวัง
ลุก
ลุกลุกลุก
เขารีเกียร์มาเพิ่มแล้วนะเขารีเกียร์มาเพิ่มแล้วนะ
โอเคโอเคระวังระวังรับรับน้ำตู้หน่อยรับน้ำตู้หน่อยรับน้ำตู้ฮิวฮิวชันวิท ฮิวฮิวฮิวชันวิทหน่อยฮิวชันวิทหน่อยเสามาเสามาประตูกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ดีพีกี่คนอ่ะ
ที่สองดีเพชรมีปะ
ดูเปอร์เซ็นต์ประตูไม่ได้ดูเปอร์เซ็นต์ประตูให้หน่อยใครดูเปอร์เซ็นต์ได้ดูให้หน่อย
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ที่สามน่าจะเหลือผมคนเดียวนะตอนนี้
ห้าห้าสองเปอร์เซ็นต์ประตูประตูห้าสองเปอร์เซ็นต์
โอเคโอเค
สี่หก
อืมอืมอืม
สี่สามทุบเร็วอยู่นะ
ลูกเวท
มันเอาวัวมาสเกาประตู
เวทลูกเวทลูกเวทรอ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 
จะสวยไหมพิมพ์เข้าพิมพ์
รับรับรับหน่อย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 โอเค เก็บเวทห้าสี่สามสองหนึ่งเวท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 ไปโอ้เดวอไปโอ้เดวอไปใจเย็นใจเย็น
มันมันพูดได้
รับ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 หน่อยรับหน้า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 สวยสวยสวยมันเช็คกี่เปอร์เซ็นต์ตู้กี่เปอร์เซ็นต์
โดเจไป
ประตูกี่เปอร์เซ็นต์ดูหน่อย
ยี่สิบสี่ยี่สิบ
ยี่สิบสาม
คลิกประตูสเวทมาคลิกประตูสเวทมาคลิกประตูสเวทมาคลิกประตูสเวทคลิกประตูสเวทคลิกประตูสเวทรอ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 มามา follow ผม follow ผมแทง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 มันยืนเนียนไว้ดีเพจ follow ผมมาผมอยู่ตรงเวทผมอยู่ตรงเวทก็เวท follow ผมมามาเซ้ามาเซ้ามาเซ้าพระพระเตรียมรับพวกผมหน่อยนะ ดูหน่อยคุณเอ็กซ์ผมดูกล้องโอเค
ประตูแตกประตู
ระวังระวังทั้งหัวทั้งรอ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  ผมจะไอ้เขตนอตเวทตรงโชว์นะรอใจเย็นใจเย็น ตรงนี้เซ้ามาเซ้า
บีมรอเคาน์เตอร์อยู่นะเว้ยระวังนะใครที่จะบอกไปตรงกำแพงอ่ะบีมรอเคาน์เตอร์อยู่
ตะหยกตะหยกเตรียมรับนอตเวทหน้าประตูผมให้ผมหน่อย
ตายนะตายนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยอะไรออกไปทำไมน่ะ
มาเซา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 แทงโฮไว้แทงโฮไว้แทงโฮไว้แทงไว้ดีเป็น follow มาโอเคโฮตรงนี้โฮตรงกลางโฮตรงกลางโฮตรงกลาง
มันเจแล้วพิมจะมา
รอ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 
โอ้โหเย็ดแม่อะไรอย่างนี้เลย
มึงต้องสักทีนึงอ่ะ
รอรอรอมามามาแทงแทงน็อตตรงตรงน็อตอีตรงตรงน็อตน็อตอีน็อตอีห้าสี่สามสองหนึ่งน็อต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 โอ้โหโอ้โหไปสวยสวยสวยฟูเดมอนฟูเดมอนมันฟูเดมอนมันฟูเดมอนจันว่องฟูเดมอนฟูเดมอนแทงแทงจันว่องแทงสวยสวยระวังระวังระวังพิวอัพพิวอัพน้ำประตูรับน้ำประตูโอเครอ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 ใจเย็นประตูกี่เปอร์เซ็นต์ประตูกี่เปอร์เซ็นต์ประตูกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าเก้ายังยังยัง
โอเครอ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 
ประตูขวาเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดมันตีประตูขวาอยู่ตีประตูขวาเยอะกว่าประตูซ้าย
รอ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 ใจเย็นใจเย็นดีเพนเหมือนเดิมนะแทงหัวไว้แทงหัวไว้แทงหัวไว้มามาเซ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 าดีเพส follow เซานะเซาลูกรอรอ
ตามึงเล่นมึงเล่นได้ป่ะตรงวอ
เล่นอยู่เล่นอยู่ตอนเล่นเล่นบอลอยู่อ่ารอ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 
ไอ้มึงแทงมึงแทงมึงแทงอีทไม่ได้หรอ
แทงอยู่แป๊บนึงอีทไม่มีอะไรมามามาเวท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  follow มา follow มา follow มา follow ผมมาโอโอเดอะบอลอีนะโอเดอะบอลอีห้าสี่สามสองหนึ่งอีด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 ีลงไปลงไปลงโอเดอะบอลไปสวยสวยมันมันฟูเดมอนจันว่องล้อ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 ไปเดมอนอีกห้าวิมันอีกมันหมดแล้วมันหมดแล้วเดมอนหมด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 เดมอนมันหมดเดมอนหมดมันอยู่นอตเวส
ประตูขวาอีกสามแปดนะครับ
เอ้ยมาซ้ำมาประตูขวาสามแปดอ่ะสวิตสวิตมาสวิตมาสวิตมาประตูขวา
มันมาเออมันมันมาโหขวามันมา
ประตูขวาเลยสามสี่
โอเคโอเครอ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 โฮตรงนี้โฮตรงนี้โฮตรงนี้
มันโหราคามันโหราคามันโหราคา
not eat นะ not eat deep นะ not eat not eat not eat ห้าสี่สามสอง eat shallow not eat shallow นับดูนับดูนับดู shallow ไป shallow ไปสวยระวังระวังระวังนะเคาน์เตอร์ไว้ระวังนะเคาน์เตอร์มาเซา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 เซาไว้เซาเวนมาเซา
มันยังไม่เกตมันยังไม่เกตตามันมันเก็บเกต
กี่ประตูกี่เปอร์เซ็นต์ประตูกี่เปอร์เซ็นต์รอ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 
แปดสิบแปดสิบแปด
โอ้โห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 ไว้โฮสเวทไว้โฮสเวทไว้โฮสเวทไว้
สิบสาม
รอรอรอใจเย็นใจเย็นระวังระวัง
จี เอ เราอะอยู่ จี เอ มาตอน
รอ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 ใจเย็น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  not eat not eat not eat หน้าประตู not eat deep ห้าสี่สามสอง not eat not eat not eat พี่แคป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 ลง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 เสาเวนมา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 สวยสวยสวย
หนึ่งประตูขวาแตกนะ
รอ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 ใจเย็นแทงหัวไว้แทงหัวไว้แทงหัวไว้โอ้โหแทงหัวไว้แทงหัวไว้แทงหัวไว้
ประตูขวาแตก
ระวังระวังมาไหลเข้ามาระวังเข้ามา
ขวาแตกขวาแตกแล้ว
ระวังแทงหัวไว้แทงหัวไว้ระวังใจเย็นใจเย็นละใจเย็นละใจเย็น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 รอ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 ผมเปลี่ยนอาวุธแป๊บรอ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  follow ผม follow ผมผม
เจเจมันชานะ
follow ผมมา follow ผมมา
ตายเยอะอยู่อะที่ผมไปไปแก้
ได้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  follow มา follow มารอรอรอใจเย็น
มันยังโหร้านคาตาตามันให้แค่แทง
เฮ้ยขอขอโลคัสดูชกอีทให้หน่อย
รอรอโหนนี้โหนนี้ทีวิวทีวิวทีวิวรอเราใจเย็นใจเย็นระวังพุทธมาระวังพุทธเข้ามา
แทงแทงมันโหประตูเยอะได้แทงประตูซ้าย
รับ รับพี่หน่อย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 
รับพี่หน่อย
รอรอโหโหใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอทุบโชกมาลองทุบเข้ามารอใจเย็นสเปซสเปซไว้สเปซไว้สเปซสเวสสเปซสเวสจุดจุดจุดรอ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 สเปซสเปซรอมันเกตจริงรอมันเกตจริงรอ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  walk into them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  ตรงโชกตรงโชกตรงโชกรอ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 รับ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 ฟูรับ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  walk into them walk into them ฮิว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 ฟูวอล์กฟูวอล์กฟูวอล์กรอดเวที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 ห้าสี่สามสองหนึ่งดีดีมากดีมากดีจัดดีจัดสวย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 กลับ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใครให้ใครให้ใครให้
ใคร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 คิกประตูสเวทไปคิกประตูสเวทคิกประตูสเวทคิกประตูสเวทแทงเจทิ้งแทงเจทิ้งขัดไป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 
ตายเยอะตายเยอะ
มีกูเพจกลาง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 ดวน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 มีกูเพจกลางมีกูเพจกลางให้ได้
ตาย
มีกูเพจกลางมีกูเพจกลางให้ได้มีกูเพจกลางให้ได้รอรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นสเปซไว้สเปซไว้สเปซลีกูเพจกลางลีกูเพจกลางฮิวอัพฮิวอัพหน่อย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 ระวังระวังระวังรอใจเย็นใจเย็นใจเย็นสเปซสเปซเราสเปซสเปซข้างในสเปซข้างในสเปซข้างในรอถังทับรอถังทับมันรอถังทับอย่าอย่าระวังโดนเกตลุกนอนอีดีลุกนอนอีดีนอนอีดีแบ็คไลน์มันอีอีแบ็คไลน์มันห้าสี่สามสองหนึ่งตัวผมตัวผมบีแคบบีแคบบีแคบอีกแล้วบีแคบอีกแล้วสเปซไหนสเปซสเปซสเปซรอถังเยียบรอถังตันรอถังตันรอถังตันสเปซเซาสเปซสเปซเพจเซาสเปซเพจเซาสเปซเพจเซาสเปซเซาเวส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 จันบอกไปเล่นเวสจันบอกเล่นเวสได้จันบอกเล่นเวสได้โอเครอรอสเปซไว้สเปซไว้สเปซไว้เตรียมมันเกตเรามันเกตเราเรารอลุกรอลุกรอลุกสเปซสเปซสเปซคีรีไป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 รอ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 มันอยู่ดอดีมันอยู่ดอดีรับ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 ระวังมันเฟกมันเฟกมันเฟกรอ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 ถังทับรอถังทับเฟกอีน่าเฟกอีได้ปะมีรวมได้ปะเฟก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 นะเฟกนะเฟกอีนะเฟกอีนะรับรับรับเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ห้าสี่สามสองเคาน์เตอร์อีเคาน์เตอร์อีเคาน์เตอร์อีบีแคบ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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สวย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 บุยมันบุยมันบุยซาเวสมาบุยซาเวสนะบุยซาเวสมาบุยซาเวสมาบุยซาเวสมาบุยซาเวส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 ให้ถังทับให้ถังทับมันให้ถังทับบุยบุยมันมัดมันจะล่วงแล้วมัดมันจะล่วงแล้วมัดมันจะล่วงแล้วสวยสวยสเปซสเปซเราสเปซเราสเปซเวสสเปซเวสไว้สเปซดีเพนอยู่เวสดีเพนอยู่เวสระวัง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 โหโหใจเย็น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 ห้าวิระวังระวังสเปซด่วนสเปซด่วนสเปซด่วนสเปซเพจเสาด่วนฮิวอัพฮิวอัพไปสเปซเพจเสาด่วนสเปซเพจเสาด่วนสเปซเพจเสาด่วนระวัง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 รับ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 ลุกนอตอีทลุกนอตอีทวอล์กอินวอล์กอินวอล์กอินนอตอีทวอล์กอินนอตอีทหลังเจหลังเจในห้าสี่สามสองหนึ่งเกหลังเจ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 ข้างข้างข้างแผงข้างแผงดีเพนผมหมดเหรอวะเสาเสาเสามาสเปซเสาสเปซเสาสเปซเสาเวสสเปซเสาเวสสเปซเสาเวสโดกีลุกโดกีลุกเสาโดกีลุกเสาสเปซสเปซมันมีเกตแล้วมันมีเกตแล้วสเปซเราทางตาเราทางตันสเปซแล้วรอผมสเปซแล้วรอผมสเปซแล้วรอผมไว้สเปซแล้วรอผมไว้สเปซแล้วรอผมไว้ follow ผมนะอย่าลงมั่วนะ follow ผม follow ผมสเปซไว้มันลุกมันลุกระวังรอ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 สเปซไว้สเปซไว้ลุกน็อตไปนะรับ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 หน่อยรับหน่อยรับหน่อยฮิวฮิวฮิวลุกน็อตไปนะน็อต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 ดีน็อตดีห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตดีน็อตดีพี่แคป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 ดาเมจดาเมจสวยสเปซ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 อีกรอบสเปซอีกรอบสเปซอีกรอบมันตายเรื่อยๆเลยอีกแค่เราไม่ตายเลยสเปซไว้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 เราถังทับเราถังทับ สเปซเสาไว้รอรอมันลุกมันลุกมันลุก
เกตสาม
ลุกมัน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 ลุก
เกตสามลุกเสา
สเปซไว้สเปซไว้สเปซไว้สเปซมันอยู่เสาเยอะสเปซสเปซเวสสเปซเวสไว้สเปซเวสไว้รับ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 มันในเกตแล้วมันเกตแล้วรอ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  follow ผม follow ผม follow ผมหาผมไม่เจอหาผมไม่เจอลุกนอนเวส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 ไอเกตนอนเวสตรงผมตรงผมตรงผมในห้าสี่